แมงเม่าครับแมงเม่าแมงเม่านี่ล่ะนี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่ มันออกตีมันนี่ อยู่ในคอกไก่นี่บินมา หาไฟคอกไก่นี่ กินคักตีไก่ มื้อนี้ คุณ แมงเม่าน้อยๆแมงเม่าอิหยังเขาเอิ้นนั่นแมงเม่าขี้หมาบ่บ้านเฮาเขาเอิ้นนั่น แมงเม่าตัวน้อยๆนะ แซวเลยมัน เข้ามา นี่มันมาเล่นไฟ อืม จะได้นอนบ่ไก่มื้อนี้ มื้อแลงนี่ นี่แม่นมันสิ ท่ากินแต่แมงเม่าบ่นี่ พุ่น แมงเม่าน้อยแมงเม่าใหญ่ก็พุ่นแล้วยามนั้นติมันออกตัวใหญ่มัน ยามหว่านข้าวพุ่นตัวใหญ่นี่นี่สุดน้อยมัน อืม อยู่ข้างนอกก็มีไก่ อืมมันออกไปยามใดวะล่ะตัวนั้นก็ได้ พุ่น สี่ห้าตัวพุ่น มันใหญ่แล้วมันบินมันบิน ได้แล้วไก่นี่ อืม พุ่น ตัวนอนก็มีพุ่นอิ่มหรือบ่ไปนอนพุ่น อืม อืม ไปให้จับบ่ละไก่นี่ ลองเบิ่ง อืม